วันนี้จะมาชวนห่อผักกันค่ะ กับเมนูเพื่อสุขภาพอย่างเมี่ยงรวมมิตรและน้ำจิ้มซีฟู้ดแบบแซ่บเวอร์ เริ่มจากเตรียมกุ้งสด แกะเปลือกผ่าหลังดึงเส้นดำออก และนี่หนวดหมึกกระดองยักษ์หั่นให้เป็นชิ้นๆ จากนั้นก็มาต้มน้ำใส่รากผักชีกระเทียมพริกไทย ปรุงรสเล็กน้อยด้วยซีอิ๊วขาว เราจะต้มหมูสามชั้น สามสิบ นาที อีกเตานึงก็จะทอดปลาทูค่ะ น้ำมันโมโหรุนแรงมาก กระโดดหลบแทบไม่ทัน ฝาปิดต้องเข้าทันที ทอดเสร็จแล้วผ่านการปะทะมาอย่างปลอดภัย จากนั้นเราก็มาลวกเส้นหมี่ ตักเส้นขึ้นใส่เกลือต่อเลย ตอนน้ำเดือดๆก็ใส่หนวดปลาหมึกลงไปลวก จะทำให้ไม่คาว และน็อกน้ำเย็นไว้ปลาหมึกจะได้เด้งๆ ลวกกุ้งสดต่อได้เลยค่ะ จัดการทั้งทอดทั้งลวกเสร็จแล้วหมูสามชั้นก็สุกนุ่มพอดี มาทำน้ำจิ้มกันต่อ ใส่พริกกระเทียมผักชี ใส่เกลือเล็กน้อยและน้ำตาลทราย น้ำจิ้มเมี่ยงต้องออกหวานหน่อยค่ะ เติมน้ำเปล่าขลุกขลิกแล้วนำไปปั่นเลยจ้า ปั่นเสร็จแล้วเทใส่ชามผสม เราจะปรุงรสด้วยน้ำปลาและน้ำมะนาวสด กระชับรสชาติด้วยคริสตัลชูรส และเพิ่มความเข้มข้นด้วยนมข้นจืด โคเลโคเลให้เข้ากัน น้ำจิ้มสูตรนี้แซ่บนัวมากเด้อ เสร็จแล้วค่ะ เมี่ยงรวมมิตร ห่อผักใส่เส้นและเครื่องต่างๆ ราดน้ำจิ้มแซ่บๆ ลุยค่ะ